เข้าใจหารูปกันมาจริงๆ คือไม่มีอะไรครับ ที่ถ่ายอยู่ตรงนั้นน่ะ ผู้ชายคนนั้นก็คือผู้ช่วยผู้ช่วยสองผม จากละครพลิงใช่ครับคือน้องตู่วันนั้นไปดูพลิงวันสุดท้ายที่ on air ด้วยกัน ก็เหมาร้านเขาดูไม่ไม่ซีเรียสครับ เพราะว่าคนมันไม่มีภรรยาตอนนี้มันก็เลยเป็นที่จับตานะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะโวยวายเดี๋ยวนี้ไม่โวยวายแล้วครับ เฉยๆ เป็นชายรักชายเลยเหรอยังไม่รักชายครับ มีแต่รักเพื่อนพ้องรักเพื่อนฝูงมีนะครับ แต่ถ้าชายรักชายแบบผัวผัวเมียเมียอย่างนี้ไม่มี
ยืนยันว่าเรายังรสนิยมเดิมใช่ไหม
นะครับ แน่นอนครับแน่นอนครับ
เออ นี้เราอยากจะเปิดตัวแฟนหรือว่ามีใครมากบกระแสข่าวนี้เลยไหมอะคะ
โอ้โหไม่ต้องไม่จำเป็นเลยครับ ยังไม่อยากมีด้วยแฟนตอนนี้ ขอพักก่อนพักร่างกายจิตใจทำงานไปก่อน ส่วนไม่ต้องไม่ต้องดึงใคร ไม่ต้องเอาใครมาแก้ข่าวรุ่นนี้แล้วห้าสิบอัพนี่ไม่ต้องมาแก้ข่าวกันแล้วอยากเป็นอะไรเป็น อยากมีอะไรมี